วันนี้เราจะพาไปชมสถานที่ที่เด็กๆหลายคนใฝ่ฝันนั่นก็คือ ซีไลฟ์ Bangkok Ocean World ที่สยาม paragon ค่ะ วันนี้นะคะก็เดินทางเลยนะคะจากที่บ้านนะคะไปที่สยาม paragon กัน พอไปถึงสยาม paragon ก็ลงไปชั้นหนึ่งนะคะ จะบอกว่าคุณแม่นะคะกับน้องกะทิเองเนี่ยก็ซื้อตั๋วรายปีเลยเป็นตั๋วรายปีถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ซื้อไปแล้วเนี่ยน่าจะเดินทางมาที่ paragon สำหรับมาที่ SiamOceanWorld น่าจะไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้งนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องกะทิเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบปลามากๆเลย ตั้งแต่ดู Baby Shark ครั้งแรกเนี่ยก็ชอบปลามากนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าราคาตั๋วรายปีเนี่ยคุ้มไหมนะคะ จริงๆก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะ แต่ว่าสำหรับเด็กน้อยนะคะ อายุ อายุต่ำกว่า สาม ปีเนี่ยเข้าฟรีนะคะ ตอนนี้น้องกะทิก็ยัง สอง ขวบอยู่ก็ยังเข้าฟรีอยู่นะคะ ก็เป็นตั๋วรายปีเนาะ แต่สำหรับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเข้าได้ทุกวันนะคะ ทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย วันไหนก็ได้เลย แล้วแต่จะเทศกาลหรืออะไรก็ได้ ราคาก็จะตกอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ ส่วนเด็กนะคะก็เข้าฟรีนะคะ ถ้าเกิดอายุต่ำกว่า สาม ปี เราไปดูกันนะคะ อ้าว อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอยากได้ราคาประหยัดก็คือเข้าเป็นวันธรรมดา คือเป็นวีคเดย์นะคะ จันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ราคารายปีก็จะย่อมลงมาหน่อยนะคะ ผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่สำหรับเราเราทำงานวันธรรมดานะคะ ดังนั้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็น่าจะเป็นออปชันที่ดี เราก็เลยซื้อเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มา สิบ ครั้งก็คุ้มแล้ว ข้างในนะคะจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยก็พอเข้าไปถึงปุ๊บมันจะมีหลายโซนด้วยกันนะคะ มันมีทั้งโซนที่เห็นนกเพนกวินเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ปลากระเบนนะคะ ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ตัวฉลามนะคะ ซึ่งน้องกะทิชอบมากตัวฉลาม ซึ่งเราสามารถเจอพี่ฉลามได้เพียงแค่มาห้าง paragon เราก็สามารถเจอได้แล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถใกล้ชิดได้หมดเลย อันนี้พี่ปลากระเบนนะคะ สีสวยมากเลย ก็หลังจากที่ทำ อ่า หลังจากที่มาที่นี่ปุ๊บก็เราก็สอนน้องกะทิไปในตัวเลยว่า นอกจากที่เราอยู่บนบกแล้วเนี่ย โลกใต้ทะเลจริงๆก็สวยงามมากนะคะ เป็นการจำลองสถานการณ์ทำให้เขาเห็นว่าโลกใต้ทะเลก็มีทั้งปลาหลากหลายชนิด ปลาที่เขาเห็นไม่ใช่มีแค่ปลาฉลามอย่างเดียว ก็มีปลาหลากหลายชนิดเลย ที่อยู่ใต้ท้องทะเลก็ทำให้เพลิดเพลินค่ะ ถือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดที่มีคุณค่าก็ได้พาน้องออกมาเจอสัตว์น่ารักนะคะ แล้วก็ได้เจอผู้คนด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ดีนะคะ ช่วงนี้มีโควิดนะคะ แล้วก็คนต่างชาติเองก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะใส่แมสกันตลอดนะคะ เพื่อป้องกันโควิด เพราะเป็นมาทีหนึ่งก็น่าจะลำบากนะคะ อันนี้นะคะก็มาดูปลานะคะ คือมันมีปลาหลายหลากสายพันธุ์มากๆเลย ทั้งปลาตัวเล็กแล้วก็ปลาตัวใหญ่นะคะ กะทิเองก็อยู่ตรงนี้นานมาก เพราะว่า เขาแทบจะเอามือจับปลาได้เลย แต่ว่ามันมีที่กั้นอยู่นะคะ เวลาจับปลา เวลาเห็นปลาใกล้ๆ ก็จะตื่นเต้นมากนะคะ ก็จะ มองว่า เออ พี่ปลาตัวนี้ อ่า หน้าตาเป็นแบบไหน เขาก็อยากจะจับ อยากจะสัมผัสเนาะ การที่ได้พาลูกออกมาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ทำให้เขาได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น นอกจากที่จะเห็นในหนังสือการ์ตูนแล้วนะคะ ก็ยังได้เห็นผ่านทางชีวิตจริงได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพี่เต่านะคะ จริงๆเขาเองก็ชอบเต่ามากๆเลย เพราะว่าอ่าน อ่านหนังสือการ์ตูนบ่อย เดี๋ยวก็เจอพี่เต่า ครั้งนี้ก็ได้มาเห็นพี่เต่า ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวจริงนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้น้องกะทิก็โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ เรายังคง อ่า คุ้มค่านะคะ มาบ่อยๆ อันนี้เป็นพี่ปลาทอง พี่ปลาทองนะคะ ที่นี่จะบอกว่าปลาทองใหญ่มากนะคะ อีกตัวหนึ่งที่คุณแม่ชอบมาก น้องกะทิก็ชอบมาก คือตัวนาคนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวนาค มันน่ารักมากเลยค่ะ สองตัวนี้มันชอบไล่ ไล่กันอะ ชอบวิ่งไล่กันนะคะ เป็นเพื่อนกันคู่ คู่ซีเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะดำน้ำโชว์ด้วย มาทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องมาหยุดอยู่ตรงเนี้ยนานพอสมควร เนาะ และนี่ก็ไฮไลท์ชอบมากๆ ก็จะเป็นตัว ที่หลายๆคนรู้จักก็คือพี่เพนกวินนะคะ พี่เพนกวินเนี่ยพอไปอ่านมาเขาบอกว่าเพนกวินที่เนี่ยเป็นเพนกวินน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะคะ ชื่อว่า เจนตู สายพันธุ์นี้เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดมาก บางทีเรามาถึงเนี่ยมันก็ ว่ายน้ำโชว์แล้วก็มารับแขกมากๆเลย อันนี้เป็นอุโมงค์ที่เป็นไฮไลท์นะคะ คุณพ่อเริ่มเหนื่อยนะคะ ต้องเอาใช้รถเข็น เป็นไฮไลท์นะคะ คือเป็นอุโมงค์ที่เวลาเข้าไปเราจะเห็นพี่ shark นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เห็น shark หลายๆสายพันธุ์นะคะ เห็นปลาฉลามหลายๆสายพันธุ์ ซึ่งน้องกะทิชอบมากนะคะ ตอนแรกก็อยากเห็นพอไปอยู่ใกล้ๆเองก็แอบกลัวนะคะ แต่ก็ทำให้เขาเห็นว่าเออพี่ shark ที่เขาเห็นหน้าตาใน หนังสือการ์ตูนนะคะ กับของจริงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราก็อธิบายให้เขาฟังได้ว่าพี่ shark เนี่ยก็ หน้าตาน่ารัก อันเนี้ยตลกมากเลยคุณแม่เห็นแล้วก็อดถ่ายไว้ไม่ได้ ปลากระเบน แม่ไม่แน่ใจว่าเป็นปลากระเบนสายพันธุ์ไหนนะคะ แต่ว่าปากมันเหมือนคนปากคว่ำอะ ตลกดี โอเค อันนี้นะคะ ถ้าเกิดไปดูนะคะ ก็อันนี้หน้า ปกติเราพอซื้อเป็นตั๋วแอนนวลรายปีปุ๊บเนี่ย เวลาเข้าก็ไม่ต้องต่อคิวยาวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ ไม่ได้ซื้อเป็นตั๋วรายปี จะซื้อเป็นตั๋วรายครั้ง จริงๆเขาก็มีบริการนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ก็ถือว่า โอเค ก็คือสำหรับผู้ใหญ่ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาท เผื่อใครสนใจอยากจะพาคุณปู่คุณย่านะคะ มาดูกับหลานนะคะ จริงๆก็เป็นออปชันที่ดี ได้ใช้วันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีประโยชน์นะคะ ได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็น่ารักมาก